น้ำตกก้อหลวงครับน้ำตกก้อหลวงน้ำตกตาดสะดอ200 เมตรก้อหลวง500 เมตรนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับ นี่ที่จอดรถครับ ระหว่างทางนะครับเราจะแวะน้ำตกตาดสะดอก่อนครับเขียนป้ายทางนี้ครับเลี้ยวทางนี้ครับ แวบ50 เมตร โอ้เลี้ยว ก็ให้เลี้ยวทางนู้นเราเดินมาเลี้ยวทางนี้ ตาดสะดอครับตาดก็แปลว่าน้ำตกครับ เดือนตุลาวันนี้วันที่10ครับ น้ำก็ยังแดงอยู่นะครับ จุดที่เขาให้ชมก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ชมให้เห็นกับตา มาให้รู้มาให้เห็น เห็นในชาตินี้ ออกจากตาดสะดอ ก็เดินมาต่อที่ ก้อหลวงครับ สิ้นสุดทาง ปูน ก็จะเป็นทางออฟโรดครับ นี่ครับเดี๋ยวขอปรับเกียร์แป๊บนึง มากับลูกเมีย ไม่เคยมาเหมือนกัน ครั้งแรก เพราะว่าถ้าไม่มาชาตินี้แล้ว ไม่รู้จะได้มาตอนชาติไหน เอาว่ามาให้เห็นนะครับ ไม่ได้ผ่านกันง่ายๆนะ อำเภอลี้เนี่ย คนเชียงใหม่ก็ ไม่ค่อยได้มาหรอกอำเภอลี้นะครับ เหนื่อย มีป้ายบอกระยะครับตอนนี้เป็นทาง หิน200 เมตรโอเค200 เมตรบันไดห่างๆ เสียงหอบเริ่มเข้ามาแล้วครับ มาถึงแล้วครับ น้ำตก ก้อหลวง โอ้โหนี่เราจำไม่ได้เลยเนี่ยว่าเราเคยมาแล้ว ผมเคยมาแล้วครับ ประมาณ10 ปี แต่ทำไมมันจำไม่ได้เลย โอ้ มีศาลาให้นั่ง นะครับ โอ้จำได้แล้ว นี่ น้ำตกลื่นเข้ามาข้างล่างเลย โอ้จำได้แล้วตอนนั้นมาหน้า แล้งน้ำใสกว่านี้ ถึงแล้วครับ น้ำตกก้อหลวง โอ้โห อัลไซเมอร์ถึงขั้น เคยมาแล้วจำไม่ได้ครับ ช่วงนั้นอาจจะยังไม่มีคลิป นะครับ ถ่ายแต่ภาพนิ่ง นี่ครับ น้ำตกก้อหลวงก็จะเป็นงี้ครับ ถ้าเป็นหน้าน้ำมันก็จะใส นะบางทีกล้องถ่ายออกมาเป็น เขียวมรกตเลย นะแต่บางทีก็เจอเขียว เขียวเลนกล้องไป นะหลอกตา อ๋อจำได้แล้วสะพานอยู่ข้างล่าง อ่ะมาละไปถ่าย
ที่สะพานอยู่อะตรงเนี้ย
อ๋อ พวกนี้มันลื่นครับมีตะไคร่ อันนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าน้ำอยู่นะครับเขากั้นไว้ครับไม่ให้ลง เดี๋ยวถ้าหน้าแล้งเขาก็จะเปิดครับ
สนับสนุนโดย อู่นอต GP จังหวัดเชียงใหม่ เราซ่อมฮอนด้า เราเชี่ยวชาญการซ่อมรถยนต์ฮอนด้าทุกรุ่น สนใจโทร 08 9433 4433